แฟนคลับแห่คอมเมนต์เพียบ แพนเค้กเขมนิจประกาศข่าวดี เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับแพนเค้กเขมนิจซึ่งผ่านการเป็นเจ้าสาวมาพักใหญ่ๆแล้ว และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แต่งงานไปนั้นก็ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยทีเดียว สงสัยคุณสามีต้องดูแลดีแน่เลย ล่าสุด สิบสาม กรกฎาคม แพนเค้กได้ออกมาเปิดเผย เรื่องน่ายินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเขมนิจโตว่าเธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Six Character มายาพิศวง เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม ชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์ Six Character มายาพิศวง ขอบพระคุณชมรมวิจารณ์บันเทิง ขอบคุณที่มาของข่าวจากสยามนิว ไซแอมนิว ดอทคอม.